อยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ทำไมมันดูคุ้นๆ ทางออก นี่มันกำแพงไม่ใช่เหรอ เฮ้ย คุณเห็นผมหรือเปล่า ทำไมเหมือนเคยมาที่นี่มาก่อน ฮัลโหล Away Stay away ออกไปให้ห่าง ออกไปให้ห่างจากอะไรอ่ะ ฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันมาที่นี่ได้ไง เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ ขอดูหน่อยสิ ไปได้ไหม ไปไม่ได้อ่ะ ไปไม่ได้อ่ะ โอ้โห ทำไมเหมือนเคยมาที่นี่แล้วอ่ะ ทำไมทุกอย่างมันดู คุ้นๆ เฮ้ย ประตูเหรอ ใช่หรือเปล่า มีท่ออีกแล้ว แต่เข้าท่อไม่ได้ แล้วตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร มันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไรวิ่งวิ่งมันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไร นี่มันอะไร ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ มันคืออะไรอ่ะ มันคือตัวอะไร โอ้ ฉันต้องไปทางไหน ต้องไปทางไหน อันนั้นอะไร แล้วทางนี้ล่ะ เจอท่ออีกแล้ว อยากมุดเข้าไปในท่อ แต่เข้าท่อไม่ได้ มันคงไม่ตามมาสินะ ฮึบ ฮึบ โอ้ย นี่มันอะไรอ่ะ ขอดูหน่อยนะ อ้าว เปิดไม่ได้เหรอ ต้องทำไงอ่ะ โห ทุกที่ดูเหมือนกันหมดเลย เราต้องไปต่อ เราต้องไปต่อ เฮ้ย นี่มันอะไร ขอดูหน่อยนะ หยิบไม่ได้เหรอ เฮ้ย นั่นไง ทางออก โอ้ สตาฟเท่านั้น โอเค ฉันเปิดไม่ได้ ต้องขึ้นชั้นสอง ไม่ใช่ชั้นสองแล้วอย่างนี้ มันกี่ชั้นกันแน่เนี่ย ฉันต้องขึ้นอีก กี่ชั้น เหมือนมันไม่มีที่สิ้นสุดเลยฮะ อุ้ย ทำไมสถานที่พวกนี้ เหมือนฉันเคยไปมาก่อน หาอะไรบางอย่างมาซ่อมประตูโรงรถ ต้องหาอะไร ฉันต้องมองหาอะไร นี่คงไม่น่าจะใช่ เปิดน็อตได้ไหม ไม่ได้ นี่ไง มีรถคันหนึ่ง มันจะต้องมี โอเค ไปไม่ได้ มีรถ แล้วก็ เปิดไม่ออก ต้องไปตรงไหนเนี่ย น่าจะต้องไปทางนั้น น่าจะต้องไปทางนั้น ฉันต้องมองหาอะไรเหรอ เฮ้ย วิ่งด้วยความเร็วสูงวิ่งด้วยความเร็วสูงวิ่งด้วยความเร็วสูง ห้องนี้แน่ๆเลย มันจะต้องเป็นห้องนี้อย่างแน่นอน แล้วก็มีหลอดไฟแล้วก็ บุคคลสาบสูญเหรอ เฮ้ย มันได้ใครวะเฮ้ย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  ติดไว้